เมนูผัดคะน้าปลากระป๋องนะครับ มีติดครัวอยู่แล้วทุกคนนะปลากระป๋องเนี่ยอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมโขลกนะครับ ลงไปผัดให้หอมก่อนเลยครับ ตามต่อด้วยคะน้าของเราประมาณสองร้อยกรัมนะครับ ลงไปผัดคะน้าให้โดนความร้อนให้หมดทั่วๆเลยครับ คะน้าเขาจะมีความกรอบนะ ผมจะเน้นก้านๆนะครับ ส่วนใบนี่จะน้อยมากเลยนะครับ ดูสิแค่นี้ก็น่ากินแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่พอครับ มีความสด มีความเขียวกรอบเลยคราวนี้ก็ใส่ปลากระป๋องลงไปสองกระป๋องเลยครับ รวมทั้งน้ำในซอสปลากระป๋องด้วยนะครับ นี่แหละครับ เพิ่มให้คะน้าของเรามีความอร่อยเพิ่มขึ้นอีกเลยครับ เนื้อกับน้ำก็ใส่ไปหมดทั้งกระป๋องแล้วก็เริ่มผัดได้เลยนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้มีความคลุกคลิกเช่นเดิมเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ราดกินกับคลุกข้าวกินกับข้าวสวยนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาพอครับ อย่าใส่ไปเยอะนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ประมาณนั้นครับตามต่อด้วยซอสหอยนางรมอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คราวนี้ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ใครชอบแบบเนื้อปลากระป๋องเละๆก็ผัดให้เขาแตกตัวออกได้เลยนะครับ แต่ผมจะเอาเป็นชิ้นๆอยู่อย่างนี้ครับ ทำไม่นานเลยนะครับ บางคนก็จะใส่ใบโหระพาเพิ่มไปอีกเพิ่มความหอมเข้าไปนะครับ ก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะครับ นี่แหละครับ มีน้ำขลุกขลิกอย่างเงี้ย ราดข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหมดหม้อตามเคยครับ